สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาขาวิชาอุตสาหกรรมศึกษาไฟฟ้า คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับ สาขาของพี่เนี่ยเป็นสาขาที่มีอุปกรณ์ที่ครบครันมากๆ แล้วก็มีรุ่นพี่กับอาจารย์นะครับผมที่ดูแลอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียว หวังว่าน้องๆทุกคนจะเข้ามาเป็นครอบครัวอุตสาหกรรมศึกษาไฟฟ้าด้วยกันนะครับ เข้ามากันเลย
ในฐานะครูช่าง นิสิตต้องมีทักษะงานช่างที่เชี่ยวชาญ เรามีห้องปฏิบัติการงานช่างพื้นฐานที่ครบครัน ทั้งชุดตู้เก็บเครื่องมือช่างที่จัดเรียงอย่างเป็นระบบ โต๊ะงานพร้อมปากกาจับชิ้นงาน เราไม่ได้แค่เรียนทฤษฎีในตำรา แต่เราลงมือทำจริง ไม่ว่าจะเป็นงานช่างพื้นฐานอย่างการใช้คีมและตะไบ หรือการฝึกฝนทักษะในสายงานเฉพาะทาง เราเชื่อว่าการลงมือทำคือหัวใจสำคัญของการเรียนรู้ และมีการฝึกทักษะการใช้เครื่องกลึง โดยนิสิตจะได้เรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญ เรายังมีห้องปฏิบัติการไฟฟ้า พร้อมให้นิสิตได้ลงมือปฏิบัติจริง เพื่อเสริมสร้างความเชี่ยวชาญในสายงานอุตสาหกรรม มีกิจกรรมการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้รับทั้งความรู้ทางวิชาการ ควบคู่ไปกับการเสริมสร้างทักษะที่จำเป็นต่อการเป็นครูช่าง และมีการเรียนการสอนด้านเทคโนโลยี การใช้โปรแกรมออกแบบสามมิติ และสิ่งที่สำคัญที่สุด การเป็นครูช่างไฟฟ้า ต้องพร้อมปฏิบัติงานภาคสนาม นิสิตจะได้ฝึกทักษะเฉพาะทาง เช่น ทักษะการปีนเสาไฟฟ้าอย่างถูกวิธีและปลอดภัย มีการฝึกทักษะการเขียนแบบไฟฟ้า และการเรียนรู้ระบบการทำงานของเครื่องปรับอากาศ การฝึกทักษะการเรียนรู้ด้วยชุดฝึกการวิเคราะห์วงจรไฟฟ้า การฝึกทักษะและทำความเข้าใจเกี่ยวกับการต่อวงจรไฟฟ้าขั้นพื้นฐาน การเรียนรู้การทำงานของระบบไมโครคอนโทรลเลอร์ การฝึกฝนทักษะการต่อระบบไฟฟ้า การลงมือทำคือหัวใจสำคัญของการเรียนรู้ การฝึกทักษะการใช้ชุดฝึกปฏิบัติการไฟฟ้าและนิวเมติก การฝึกทักษะโดยใช้ชุดควบคุมสมาร์ทกริด เครื่องมือสำหรับทดสอบวงจรและหลักการของอิเล็กทรอนิกส์กำลัง เครื่องวัดและวิเคราะห์ขั้นสูง การฝึกฝนทักษะและประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในระบบควบคุมไฟฟ้าในงานไฟฟ้า และการนำเสนอผลงานนวัตกรรมการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในระบบควบคุมในงานไฟฟ้า ออกแบบการจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษา และฝึกอบรมเพื่อพัฒนาบุคลากรในสถานประกอบการ สร้างผลงานนวัตกรรมพัฒนาองค์กรความรู้ และแก้ปัญหาด้านอุตสาหกรรมศึกษาไฟฟ้า
เน้นให้พวกเราได้ออกไปเป็นครูช่างไฟฟ้านะครับ เราจะได้เรียนวิชาเอกซึ่งเป็นวิชาทางไฟฟ้า วิชาชีพครูเพื่อให้เราเป็นผู้สอนที่ดี
ผลิตครูทางด้านอุตสาหกรรมศึกษาไฟฟ้านะครับ เพื่อที่จะไปสอนงานสอนเด็กนักเรียนนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานไฟฟ้าโดยเฉพาะนะครับ
ปรัชญาของหลักสูตรของเรานะครับมีว่าอย่างไร ปรัชญาของเราก็คือว่าเชี่ยวชาญเทคโนโลยี สร้างครูดีสู่สังคม ดังนั้นครับเราออกไปจบไปแล้วเนี่ยเราจะต้องทำงานเป็นครูนะครับเพื่อพัฒนาประเทศชาติ ดังสโลแกนที่ว่าสร้างครูสร้างคนแล้วก็สร้างชาตินะครับ สาขาของเรานะครับมีเทคโนโลยีที่นำสมัยนะครับ มีทั้งห้องปฏิบัติการห้องแลบต่างๆ มากมาย มีทั้งระบบปฏิบัติการ charger ระบบรถไฟฟ้า มีระบบ พี แอล ซี นะครับที่ควบคุม pneumatic และควบคุมระบบราง มีทุกอย่างหลากหลายนะครับ ดังนั้นครับไม่เพียงแค่ว่าในห้องเรียนของเรามีประสิทธิภาพแล้ว ดังนั้นครับนอกห้องเรียนเราก็ยังมีกิจกรรมที่เสริมหลักสูตรอีกมากมาย ยกตัวอย่างเช่น โครงการที่พวกพี่ๆนะครับที่เรียนอยู่สาขาเรานี่ชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมกันมากก็คือโครงการพี่สอนน้องก็ประกอบไปด้วยกิจกรรมหลากหลายนะครับ ก็คือนำรุ่นพี่เนี่ยมาแนะนำแนวทางในการจัดการเรียนการสอนนะครับ ปฏิบัติและก็เรียนรู้เทคโนโลยีต่างๆ มากมาย เรียนไฟฟ้าสโลแกนของเราจบอะไรมาก็เรียนได้ และไปทำอะไรก็ไปทำได้ตามที่ใจพวกเราต้องการ ภาควิชาอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็สาขาวิชาอุตสาหกรรมศึกษา ยินดีต้อนรับนิสิตใหม่ทุกคนนะครับ ที่สำคัญครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ อุตสาหกรรมศึกษาไฟฟ้าครับ มศว ครับ ครูช่างย่านอโศกนะครับ สวัสดีครับ